คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกานะครับจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือว่าติดตามไว้นะครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความรับผิดระหว่างสามีภรรยาในกรณีที่มีการไปทำนิติกรรมกับบุคคลภายนอกนะครับโดยเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้ออ้างตามกฎหมายว่าด้วยค้ำประกันนะครับซึ่งการที่มีการทำสัญญาค้ำประกันนั้นเนี่ยมีข้อห้ามที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่าการห้ามมิให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับลูกหนี้ชั้นต้นถูกไหมครับซึ่งข้อตกลงที่ขัดต่อข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยก็จะตกเป็นโมฆะนะครับแต่ในการทำสัญญาต่างๆเนี่ยก็มีการทำหลายรูปแบบนะครับที่อาจจะมีผลต่อความรับผิดของบุคคลที่ไม่ใช่คู่สัญญาโดยตรงให้มาต้องรับผิดร่วมด้วยนะครับทำให้เกิดปัญหาได้ว่าข้อตกลงทำนองนั้นเนี่ยจะเข้าข่ายตามที่กฎหมายห้ามไว้เกี่ยวกับผู้ค้ำประกันหรือไม่นะครับปัญหาที่เราจะนำมากล่าวถึงในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าภรรยาเนี่ยลงชื่อในหนังสือยินยอมร่วมรับผิดในสัญญาเช่าซื้อนะครับจะถือเป็นข้อตกลงที่เลี่ยงการทำสัญญาค้ำประกันโดยให้รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมซึ่งจะมีผลทำให้ข้อสัญญาข้อนี้เนี่ยตกเป็นโมฆะไปหรือไม่นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่านายไก่นะครับทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันหนึ่งในราคา เก้าแสน บาทนะครับก็ตกลงผ่อนชำระกันหกสิบงวดนะครับโดยในการทำสัญญาฉบับนี้นะครับนางนกซึ่งเป็นภรรยาของนายไก่เนี่ยก็ได้ทำหนังสือยินยอมรับผิดร่วมกับนายไก่อย่างลูกหนี้ร่วมด้วยนะครับต่อมาก็นายไก่ก็ผิดนัดชำระหนี้แหละครับบริษัทผู้ให้เช่าซื้อก็มีหนังสือบอกเลิกสัญญาไปยังนายไก่แล้วก็ได้ฟ้องทั้งนายไก่แล้วก็นางนกเนี่ยนะครับเป็นจำเลยในคดีแพ่งนะครับให้ร่วมรับผิดในการส่งมอบรถคันที่เช่าซื้อคืนแล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นค่าขาดประโยชน์ต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องราวในคดีที่เกิดขึ้นในคดีก็มีข้อต่อสู้ของทางฝั่งนางนกว่าข้อตกลงที่ตัวเองได้ไปทำไว้ในหนังสือที่ตกลงยินยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมเนี่ยไม่มีผลบังคับใช้ได้นะครับโดยอ้างว่าเป็นข้อตกลงที่เลี่ยงกฎหมายที่ห้ามไม่ให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับในกรณีของนางนกเนี่ยนะครับข้อที่นางนกยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้นะครับก็อย่างที่เราได้กล่าวถึงตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหกทับหนึ่ง นะครับได้กำหนดเป็นหลักการไว้นะครับว่า ข้อตกลงใดก็แล้วแต่ที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วมหรือว่าในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วมนะครับข้อตกลงที่ว่าเนี่ยก็จะมีผลตกเป็นโมฆะไปนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของ การต่อสู้ของนางนกว่า พอตัวเองไม่ใช่ผู้เช่าซื้อซึ่งเป็นลูกหนี้ชั้นต้นแล้วเนี่ย การที่ถูกบังคับให้มาเซ็นสัญญาอีกฉบับหนึ่งแล้วก็มีข้อสัญญาให้รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับก็เป็นเสมือนให้นางนกมาเป็นผู้ค้ำประกันแล้วก็ต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมด้วยซึ่งเป็นการที่ขัดต่อกฎหมายที่ห้ามไว้ในมาตรา หกร้อยแปดสิบหกทับหนึ่ง อย่างที่ว่านะครับ แต่ว่าในกรณีของนางนกกับนายไก่เนี่ยนะครับก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ การที่นายไก่ไปทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ในเรื่องนี้ก็ไม่มีข้อเท็จจริงรายละเอียดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการทำสัญญาเช่าซื้อรถมาเพื่อประโยชน์ของนายไก่ฝ่ายเดียวหรือว่าใช้เพื่อประโยชน์ในครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าหากเป็นการทำสัญญาเช่าซื้อเพื่อประโยชน์ของนายไก่ฝ่ายเดียวแล้วนะครับก็อาจจะมีผลทำให้ไม่ผูกพันคู่สมรสอีกฝ่ายก็ได้นะครับแต่การที่นางนกไปลงชื่อใน หนังสือยินยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับ ก็ ข้อความในหนังสือเนี่ยก็มีข้อความที่แสดงออกในทำนองที่ว่า รับรู้รับทราบว่านายไก่เนี่ยทำสัญญาเช่าซื้อ แล้วก็ยินยอมให้ทำสัญญาดังกล่าวนะครับแล้วก็หากนายไก่ผิดสัญญาเช่าซื้อเนี่ย นางนกก็ยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับนายไก่นะครับการลงชื่อในหนังสือยินยอมที่ว่านะครับมีลักษณะเป็นการให้สัตยาบันแก่คู่สมรสอีกฝ่ายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุมาตราสี่นะครับซึ่งผลของการให้สัตยาบันที่ว่าเนี่ย ก็จะมีผลทำให้คู่สมรสฝ่ายหนึ่งนะครับต้องร่วมรับผิดในหนี้ที่อีกฝ่ายหนึ่งก่อขึ้นระหว่างสมรสนะครับคงไม่ใช่เป็นลักษณะของการที่ให้นางนกเนี่ยมาเป็นผู้ค้ำประกันนะครับแล้วก็มีผลอย่างให้รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมซึ่งจะมีผลทำให้ข้อตกลงที่ว่ากลายเป็นโมฆะไปนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องการทำข้อตกลงระหว่างสามีภรรยาแล้วก็มีผลทำให้ข้อตกลงนั้นเนี่ยผูกพันคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในคดีเรื่องนี้นะครับคุณพอบอกได้ว่าการที่ภรรยาลงชื่อ ในหนังสือยินยอมรับผิดในสัญญาเช่าซื้อที่สามีทำขึ้นอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับไม่ถือเป็นข้อตกลงที่เลี่ยงการทำสัญญาค้ำประกันที่จะตกเป็นโมฆะไปนะครับแต่เป็นเพียงการให้สัตยาบันต่อหนี้ที่สามีก่อขึ้นนะครับก็จะมีผลทำให้หนี้ดังกล่าวเนี่ยเป็นหนี้ร่วมระหว่างสามีภรรยาซึ่งข้อตกลงที่ว่าก็มีผลใช้บังคับได้ตามกฎหมายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามแปดศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend